สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงายนะคะ วันนี้มาเจอกันในหน่วยที่ เจ็ด เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมจากเส้นทแยงมุมนะคะ อ่า จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมนะคะได้นะคะ หลังจากที่ได้เรียนรู้นะคะแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่ เจ็ดจุดสาม แล้วก็ เจ็ดจุดสอง บางส่วนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะลงตัวอย่างให้นะคะ อธิบายแบบฝึกเลยนะคะ นักเรียนคะ ในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสอง นักเรียนสังเกตดูว่าคุณครูนะคะ อ่า คุณครูนะคะ ไม่ได้ให้ทำหน้านี้นะคะ ในตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุด อ่า ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมตามที่กำหนดนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ มันทำไม่ยากเลยนะคะ เขาให้นักเรียนอิสระ แต่เขากำหนดว่าให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เห็นไหมลูก ก็จะให้นักเรียนนั้นนะคะ ทำสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะใหญ่หรือว่าจะเล็กแค่ไหนก็ได้คนละรูปสองรูป ตอนนี้ในตัวอย่างเขาให้มาในลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากตามจุดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ สาม ตรงนี้ก็ต้องเป็นสามเหมือนกัน และด้านนี้ก็เป็นสาม และด้านนี้ก็เป็นสาม เห็นไหม นักเรียนก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาแล้วนะคะ รูปเล็กแค่ไหนก็ได้เห็นไหมคะ นักเรียนจะวาดเยอะๆก็ได้ ใช่หรือไม่นะคะ ได้เยอะเลย อ่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยตรง อ่า แบบนี้นะคะ ก็สนุกดีนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ นักเรียนก็ทำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมคางหมู และสี่เหลี่ยมรูปว่าว ส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสาม คุณครูเฉลยตัวอย่างข้อหนึ่งให้ เดิมทีนะคะ มันจะมีเส้น เอ่อ สีดำนะคะ เส้นสีดำ เดี๋ยวตรงนี้คุณครูจะไปจะใช้สีเขียวนะคะ ช่วย ช่วยให้นักเรียนดูได้ง่ายขึ้น ตรงเนี้ยสิ่งที่ครูกำลังสร้างอยู่ตรงนี้ก็คือโจทย์สร้างขึ้นมาให้ นักเรียนมีหน้าที่แค่นำไม้บรรทัดมาทาบจากจุดกไปยังจุดงอ จุดงอไปยังจุดคอ จุดคอไปยังจุดขอนะคะ และจุดขอไปยังจุดกอ ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมอะไรมาหนึ่งรูป ผืนผ้าใช่ไหม หนูก็นำมาเขียนตรงนี้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นักเรียนก็จะได้ไปเลย สองคะแนน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเคนะคะ น้องๆก็ทำในข้อสอง ข้อสามนะคะ สำหรับข้อสี่นะคะ สำหรับข้อสี่ก็เช่นกันครูให้ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อเห็นไหมคะ นักเรียนก็แค่ลากนะคะ เส้นทแยงมุมนะคะ ตามแนวสีแดงโดยวางทาบกับไม้บรรทัด จากจุดจอไปยังจุดทอ จุดทอไปยังจุดมอ เห็นไหมคะ จุดมอไปยังจุดสอ และจุดสอไปยังจุดจอ ถ้านักเรียนไม่แน่ใจ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดกับดินสอได้ ถ้าใครแน่ใจแล้วลงปากกาเลยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน หนูๆก็นำมาเขียนนะคะ เป็นข้อความสี่เหลี่ยมด้านขนานส่งคุณครู ก็จะได้หนึ่งคะแนนนะคะ ทั้งหมดมีอยู่หกข้อทำให้ครบนะคะ โอเคนะคะ ไม่ยากเลยวันนี้ง่ายที่สุดเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ